ก้ามเบรกนะคะ เรามาดูก้ามเบรกกัน ตัวนี้เป็นของ Toyota นะคะ Toyota โฟร์ Wheel ค่ะ หน้าตาเขาก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ก็กล่องหนึ่งจะมีสี่ชิ้น สี่ชิ้นสำหรับ อ่า สอง สองข้างนะคะ ล้อสองข้าง ข้างหนึ่งจะใช้สี่ อ่า ข้างหนึ่งจะใช้สองชิ้นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีรูเว้านะคะ อันนี้รูกลมเล็กใหญ่ อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็กนะคะ แล้วก็มีรูตรงนี้อีกรูหนึ่งนะคะ ตามนี้ค่ะ มองกันให้ชัดๆก่อน หน้ากว้างของก้ามเบรกนะคะ ประมาณนี้นะ ลองเทียบดูค่ะ เทียบตัวอย่างนี้สำคัญมากเลยค่ะโอเค ก็มาดูรูนี้ก่อนนะคะ รูนี้ก่อน เก้ามิลนะคะ รูนี้เก้ามิล เอ่อ ส่วนรูนี้นะคะ ตรงนี้เป็นรูกลาง รูใหญ่นะคะ สิบเอ็ดมิล แล้วก็รูเล็กตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ประมาณหกมิลนะคะ เขาจะมี เอ่อ เนี่ยค่ะ รูประมาณอย่างนี้นะคะ ดูให้ชัดๆก่อน ตามนี้เลยค่ะ เราจะได้เทียบของเราด้วยนะคะ หน้ากว้าง หน้ากว้างของผ้าเบรกอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิล แล้วก็ความยาว วัดจากจุดนี้นะคะ จุดนี้มา มาที่นี่นะคะ สามสิบสาม มิล เอ่อ สามสิบสาม เซนติเมตรค่ะ สามสิบสาม เซนติเมตร